สบายดีพี่น้องยินดีตอนหับกับสู่ซองบาฝังสายเนาะมาบึงให้เจ้าปั้นสิ้นพี่น้องเป็นขาสิ้นในบ้านเป็นขางออยู่บ้านใหญ่พี่น้องสิ้นงวเด่นี่อานเืองอไรไตั้งไว้ ขาดเพียก yeah, ับขาดเลือดบานขยะหมุกโง่อยใส่เสือเมื่อที่พวกหมูดิบกตามันจะขาดที่เมาสิกับมด้ยังมากบัวแท้ใส่ขัเสือเมื่อบ่ ซื้อบ่อพ่อเลยข้อเอามาเลยนะน้ำเจนสายเดกนะซื้อเอาบ่อซื้อบ่อพ่อเลยข้อเอาลดมีหังภาพยนต์

cơm <laughs> nè sốt lên phi nòng lên, cả khu mà mới mày phi nòng, phi sơ sốt lên, ai say, khung nhảy nã.

ไปแล uh, ้วตะทีราถเมื่อตะฮึงตื่นเป็นเรามือเฮือกบอกาใจไยบอกบุ้งโลเลยจ้าทำไรบาทังทคนทำกูะอย่างพังเลยวะไม่ยังกที่นตัดลอยู่เดลทำาสทา

่ทำกันนัพวคนผู้ชั้นหาอยของกูนะมันบดถดเตี้ยจนเด็ปัญหานี่เหลืออยู่ดีเด็กปัญหาแ้งเลยนรัหันก่อนยักไวเลยนี่ยักไวี่าเา ó ra, con, cho. Ờ. là nào? cây phò. không oh, <laughs> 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 แรงหมดลยเฉยๆเมือปั้นแลวก็ใส่ตู้เย็นว่มันสวยเด้ข้าวกินข่าวเส้าห่เลยไปก็กินข่าวเศ้าบ่สุขุสุขล่ไเม่อตีสว้กินแรงกินเถียงแล้วเนาะแบ่งกันเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ก็เลยซองร้่อปอันนล้ท่อเยอันีเขาปิดขีปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง กันหมากกันหักคลิปนี่ก็อยเริ่มก็ไลค์ก็แชร์ก็ติดตามพี่น้องเลยสำนี่แล้วพอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องส่วนคลิปนี้เราขอลาไปก่อนพี่น้องสบายดี